นี่เราจะพามาชม วัดพระขาวจากด้านในนะเรามาชมด้านในกันนะคะ ก็จะเป็นเรือนไม้ซะส่วนใหญ่นะคะ อันนี้อะไรเนี่ย ขึ้นมายืน
ข้างบนมีลายว่าวด้วย
ทำไมต้องขึ้นมายืนเหรอ
ใช่ ขึ้นไปยืน
ทำไม
มันจะเป็นการยืดเส้น ขึ้นมายืนหันหน้าเข้าเสาสิลูก
ว่าวนี่ว่าว
นั่นแหละ หันหน้าเข้าเสายืนตรงๆนี่
แล้วขาก็จะอ่อน
ใครรู้มั่งนี่คืออะไร
ไม่รู้
เป็นคิดว่าหนูคิดว่าคืออะไรคะ
หัวควาง
เนี่ย
เนี่ย
คิดว่าหนูคิดว่า แม่คิดว่ามันเป็นชั้นวางแจกันป่ะ ชั้นวางแจกัน
นั่งเซรามิก
เขามี CMC ด้วยนะ ด้านนี้มี CMC อันนี้หลวงพ่อพระขาวนะ
อันนี้ไหว้หลวงพ่อ